สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Timeless Love นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำคลิปพลังงานคุณกับพลังงานเขาในสำรับไพ่เดียวกันนะคะ อ่า นั่นแหละ เหตุผลหนึ่งที่แม่หมออยากจะบอกก่อนนะคะ ก็คือมีบางท่านนะคะ มีความกังวลว่าถ้าเกิดใช้ไพ่สำรับเดียวกันเนี่ย คือมันเหมือนกับว่า มันไม่ครบทุกใบ ในแต่ละคนใช่ไหมคะ พลังงานมันก็จะหายไปอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆอะ สำหรับแม่หมอนะ คือมันจะมีบางไพ่ ที่พลังงานมันคล้ายๆกัน แล้วมันก็สามารถแบบ สื่อพลังงานคล้ายๆกันได้อยู่แล้วนะคะ คือเขามี เขามีความเชื่อมโยงกัน เวลาเปิดไพ่มา ไพ่ก่อน ไพ่หลัง ลักษณะการที่ไพ่เขาอยากจะสื่อถึงเราอะค่ะ ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดไพ่มาเนี่ย ถ้าเกิด ใครที่ชอบดูแบบดูจริงๆจังๆ ดูหลายช่องเนี่ย บางทีอาจจะรู้สึกว่าทำไมไพ่ใบเนี้ย มันแปลว่าอย่างนี้ แล้วทำไมคนนี้ถึงแปลไปแบบนั้น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆมันมีหลักๆของความหมายอยู่ แต่ว่ามันจะมีไพ่สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ที่ทำให้เราตีความ เนาะ สำหรับใครที่ คิดจะ เรียนรู้หรือว่าอ่านเรื่องไพ่นะคะ คือมาเอาอะไรกับแม่หมอไม่ได้หรอกนะคะ ไม่มีหลักการ ให้ความมั่นใจตรงนั้นได้ แต่ก็อยากจะบอกว่า คือไพ่เนี่ย เขาก็จะมีมนต์วิเศษของเขานะคะ ที่ ที่แม่หมออธิบายไม่ถูกเนาะ เอาเป็นว่า อืม ลองไปเรียนดูนะคะ กับ กับ คุณครูแม่หมอท่านไหนก็ได้ ที่เรารู้สึกว่า จะไปต่อยอดได้ นะคะ อ่ะ มาดูกัน พลังงานของคุณ อ่า ทำไมมันดูมืดๆ อีกละ ไฟของแม่หมอไม่ทำงาน ทำไมเป็นอย่างเงี้ย ไฟดูหมดแรงมากเลย หกไม้ The Fool ทำไมดูแบบ เห็นภาพความอิสระไหมคะ เป็นความสำเร็จอะไรบางอย่างนะคะ คือเหมือนบรรลุเป้าหมายโคตรดี ดีมากๆเลยด้วย Strength เออ หกไม้ หกไม้ทุกคนก็รู้นะคะ ที่ที่พอจะรู้ความหมายของไพ่ ก็คือเป็น เป็นไพ่แห่งความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน แรงปรารถนา หรืออะไรบางอย่างที่เรามี จุดหมาย มีเป้าหมาย แล้วเราก็ฝ่าฟันมา จนเรารู้สึกว่าเนี่ยมันสำเร็จละ มันชนะละ มันแบบบรรลุถึงเป้าหมาย คือมันจะแปลในเรื่องของเป้าหมายของชีวิต ในแง่ของการงานก็ได้นะคะ มันเป็นพลัง เป็น passion อะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราบรรลุแล้วนั่นเองนะคะ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะ The Fool มันมีความเป็นอิสระ มันมีความแบบเหมือนคนคลายกังวลในบางเรื่องบางอย่างนะคะ คือปลดปล่อยตัวเองได้ละ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง คือเหมือนแบบรู้สึกแบบเป็นตัวของตัวเองมากๆ รู้สึกสำเร็จ อย่างนั้นเลย ไพ่ใบนี้แสดงถึงความกล้าแกร่ง แสดงถึงความ มีน้ำอดน้ำทน คือเหมือนเป็นคนที่ ผ่าน ห้วงเวลาความทุกข์ยาก ผ่านห้วงเวลาที่ต้องต่อสู้อะไรกับ หลายๆอย่างมาจนหมดแล้ว จนสามารถแบบ ปรับตัว อ่อนอ่อนผ่อนตาม หรือแม้กระทั่งเข้าใจ จังหวะเวลาของชีวิต คือมีความสตรองนั่นเองนะคะ มีความเข้มแข็ง เป็นคนที่แข็งแกร่ง คือสามารถอยู่ได้ในทุกสถานการณ์ ปรับตัวได้ในทุก เรื่องราวที่จะเข้ามานั่นเองนะคะ แบบมี มีความมั่นใจในตัวเองเนาะ เป็นอิสระมากขึ้น มันปลดปล่อยอ่ะ เหมือนชีวิตจิตวิญญาณได้ปลดปล่อยอ่ะ นะคะ เรามาดูฝั่งเขากันบ้างดีกว่า The Magician The Magician เนี่ยเป็นพลังงานที่ เอาจริงๆนะคะ ในเรื่องของการค้าขายการทำงานค่อนข้างดีมากๆ เรียกว่าเป็นลูกรัก ลูกรักพลังงาน เป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็น ลูกรักของแบบ ศาสตร์ต่างๆนะคะ คือเรียกว่า นอกจากจะเป็นลูกรักแล้ว ก็ยังจะมีแบบเป็นคนที่มีฌาน มีญาณ อะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ ถ้าเขาไม่ไปทรงนั้น คือถ้าเขาไม่ได้เชื่อเรื่องจิตวิญญาณศาสนาคนคนนี้กำลัง คือเขาเป็นคนที่มีทักษะดีในเรื่องของการค้าขาย มีทักษะดีในเรื่องที่เขาทำอยู่ อืม มากๆเลยด้วย มีความเป็นคนศิลปิน ในตัวค่อนข้างสูงนะคะ เขากำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ ไม่ต่างจากคุณเลย นะคะ พลังงาน Death แล้วก็ Rebirth เนี่ย เหมือนกำลังปรับพลังงานของตัวเอง คือปรับใหม่หมด จริงๆนะคะ พลังงานของเขาอะ ณ ห้วงเวลานี้ อาจจะเป็นเพราะว่าเขา ผ่านช่วงเวลาที่สูญเสียอะไรบางอย่างหนักๆมานะคะ เขาก็เลยปรับพลังงานตัวเองแบบครั้งใหญ่เลยคนคนนี้ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่นั่นเองนะคะ เนี่ย เขากำลัง เริ่มต้นสร้างความ แข็งแกร่ง สร้างความมั่นคงนะ ไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายหรือจิตใจให้กับตัวเอง หรือแม้กระทั่งเริ่มต้นความมั่งคั่งอะไรบางอย่าง ความมั่งคั่งเนี่ยไม่ได้หมายถึงเรื่องการเงินการทองอย่างเดียวนะคะ คือมันเป็นความมั่งคั่งจากภายใน จากจิตใจที่เข้มแข็งขึ้น มันเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่างในชีวิตเขาอะ คือเขากำลังเริ่มอะ อารมณ์เหมือนแบบจบบางอย่าง เริ่มบางอย่าง เห็นไหมคะ ค่อนข้างชัดเลย เนี่ย แล้วมันผ่านกระบวนการคิดมาอย่างดีด้วย The Magician เห็นไหมคะ เนี่ย คือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีนะคะ ตามด้วยไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ที่เรื่องราวต่างๆที่มันเคยแย่ๆ เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตเขาบางเรื่องบางราวอ่ะ มันตายไปละ มันจบไปละ มันกำลังจะเริ่มต้นใหม่เนี่ย ชีวิตเขากำลังเริ่มต้นใหม่ ชีวิตคุณเองก็เช่นเดียวกัน เหมือนคุณประสบความสำเร็จอะไรบางอย่าง เหมือนเก็ตในบางเรื่อง เหมือน fulfill ในอะไรสักอย่างหนึ่งอะ แล้วคุณก็เข้มแข็งมากๆ มีพลังงาน พลังงานมีความคล้ายกันมากนะคะ ทั้งคุณแล้วก็เขา เห็นไหมคะ เนี่ย ของเขาเริ่มต้นใหม่นะคะ ของคุณอยู่ในจุดที่รู้สึกเป็นอิสระ แล้วก็เข้มแข็ง มากๆ นั่นเอง มา เรามาดูกัน ในเรื่องของความรักล่ะ ไพ่อยากบอกอะไร ในมุมของคุณนะคะ ความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง สามไม้ เป็นการเฝ้ามองรอคอย หรือกำลังจะก้าวต่อ ถ้าสองเรียนมาแบบนี้ไม่น่าจะก้าวต่อละ ก็น่าจะวนลูปในการที่แบบ รอจังหวะเวลาหรือแม้กระทั่งรอ เหมือนรอใครสักคนนะคะ เป็นคนที่ ไม่ได้ที่จะพุ่งเป้าไปเลยนะคะ แต่ก็พร้อมที่จะพัฒนา ไปไปกับความสัมพันธ์ที่มันดีกว่า แต่ในขณะเดียวกันก็ยังลืมความสัมพันธ์บางอย่างไม่ได้นะคะ มีความหวัง แต่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ตัวคุณคุณมีความหวังนะ The Star คุณมีความเชื่อว่าคุณจะเจอความรักดีๆ แล้วคุณเชื่อในพลังงานของจักรวาลเลยก็ว่าได้เนี่ย บางท่านนะอาจจะมุ่งมั่นตั้งจิตอธิษฐานขอให้เจอความรักที่ดีที่สมหวัง ความ The Star นะคะ คุณก็จะแบบ ร่างคุณสมบัติที่คุณต้องการแบบอย่างที่คุณอยากจะได้แบบเวอร์วังเลย คือเวอร์วังในในความหมายของแม่หมอก็คือ คือมันสมบูรณ์แบบในความรู้สึกของคุณอะนะคะ คุณต้องการคนที่ทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น ชีวิตที่มีความหวัง ชีวิตที่เปล่งประกาย ชีวิตที่ดึงคุณให้เป็นดาวนะคะ เรียกว่าเจอคนที่สามารถ พาคุณ เปล่งประกายได้นั่นเองนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีหวังนะคะ บางบางท่านนี่ไปอวยพร ไม่ใช่อวยพรสิ ขอพรนะคะ ตั้งจิตอธิษฐาน เอ็นดู ขนาดนั้นเลยเนาะ แต่ในขณะเดียวกันอะก็ยังมีแบบ หวนคิดถึงคนเดิมๆอยู่นะคะ คนในอดีต ก็ยังไม่ได้แบบหลุดพ้นสักทีเดียว ก็ยังคิดอยู่ อ่ะ มาดูในฝั่งเขา สายมูฟมูฟเร็วนะ ไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยคนคนนี้ อ่ะ ก็ไม่ขนาดนั้น เรียกว่า ถึงแม้เขาจะดู move on ได้เร็วอะ มันเหมือนเขากำลังจะบอกแม่หมอว่า ถึงเขาจะดูเป็นคนที่แบบ move on ได้เร็ว ไม่ดูไม่แคร์กับความรักที่ผ่านมา ดูไปเลยไปไกลอะไรเงี้ย แต่ ความเป็นจริงเขาก็คิดแล้วก็เครียดอยู่นะคะ เป็นคนคิดมากในเรื่องของความสัมพันธ์ เจ็ดไม้ คืออดทนเก่งนั่นเองอะนะคะ คือเวลาเจอเรื่องเจอราวเจอปัญหาเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย คือคนคนนี้ เหมือนเป็นคนหนีปัญหานะ ไปเลย คือไม่ทนไม่อยู่ เพราะอะไร เพราะเขาเป็นคนที่ เหมือนเป็นคนที่ ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงนะคะ มีความคิดความเชื่อว่าความนิ่งอ่ะ มันจะช่วยทำให้ ปัญหาทุกอย่างผ่านพ้นไป คือเจ็ดไม้เนี่ย คือเป็นการต่อสู้ กับตัวเองนะคะ ต่อสู้ที่ว่าก็คือ เหมือนคีปคูลอ่ะ ไม่ไม่พยายามทำตัวแบบกระโตกกระตาก แต่ก็มีความเครียดอะไรในใจอยู่นะคะ แต่ชาริออตพลังงานเนี้ย ก็เหมือนกับคนที่แบบ ถ้าได้หันหลังก็คือปะ คือถ้าได้แบบไปเลยก็คือไปเลยนะคะ เขาจะเป็นเช่นนั้น อืม ดูขัดแย้งกันไหมคะ ไม่เนาะ คือมันเป็นพลังงานของชาวชาริออตน่ะ ชาวธาตุน้ำอะ ที่ ที่เป็นคน เหมือนทนไม่ได้ จัดการไม่ได้กับความรู้สึกของตัวเอง คือก็หนีปัญหาไว้ก่อน แต่มันก็ตีกันในหัวเขานั่นแหละนะคะ แต่บางครั้งก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พฤติกรรมความนิ่งเฉย ก็คือการหนีปัญหาแบบหนึ่ง การนิ่งเฉย การเลือกที่จะใช้ความเงียบในการแก้ปัญหา อันนี้ก็คือการหนีปัญหานะ เรียกว่า เออ เอาตัวรอดก่อน ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วชาริออตอ่ะ มันน่าจะแบบ เผชิญหน้าใช่ไหมคะ แต่ไม่นะ ในบริบทนี้ คนคนนี้ ไปแล้วนะ ไปโลด มา เราก็มาดูกันทางฝั่งคุณ นะ ฝั่งคุณเนี่ยคิดยังไงกับเขา เป็นความคิดของคุณนะ คุณคิดยังไงกับเขา สามถ้วย ตีความไพ่ไปยังไง คือสามถ้วยเนี่ย ถ้าเป็นความหมายหลักๆ มันก็เหมือนแบบ เป็นการเฉลิมฉลอง เป็นมิตรภาพ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็น เป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตรที่ดี นั่นเอง เนาะ สามถ้วย คือคุณมองเขาว่า แต่สิบ ไม้ใบนี้ก็คือมันเหมือนแบบ เป็นภาระนะคะ กว่าจะไปถึงก็ดูมันยากลำบาก แล้วก็ต้องเดินทางไกลด้วย สิบถ้วย เห็นไหมคะ แปลอย่างนี้ค่ะ คุณมองว่า ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย คือมันเริ่มต้นอาจจะจากมิตรภาพ จากคนที่แบบรอบตัว ทำให้รู้จักกัน หรือเริ่มต้นจากอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันดูแบบ เหมือน แวดวงในสังคมเราเครือข่ายเราอะพาให้รู้จักกัน มันก็แบบ มันก็ดูมีความสุขดีนะคะ เวลาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ มันเป็นไปได้ยากเหลือเกินที่จะพาไปจนถึงสิบถ้วยนี้นะคะ ดูมัน ดูมันยาก ดูมันไกล แล้วดูเหมือนมันมี ภาระ อะไรบางอย่างที่ต้องแบก ต้อง เรียกว่า มันหนักอะกว่าจะไปถึงจุดนี้ได้ นะคะ อืม อย่างนี้เลย สิ่งที่คุณคิดนะคะ อืม เป็นคนรู้จักกันได้ เป็น มิตรภาพ เป็นคนเคยรัก เป็นคนเคยร่วมเฉลิมฉลองมาด้วยกันได้ แต่จะก้าวข้ามจุดนี้ไปถึงจุดนี้ มันก็เหนื่อย มันก็หนัก เป็นไปได้ยากนะคะ อ่ะ ถ้าคุณคิดประมาณนี้ เราไปต่อทางฝั่งเขา ว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เก้าถ้วย ควีน ถ้วย คิงคัพ คิงถ้วย ไพ่คู่มาซะด้วย คนคนนี้ เขามีความย้อนแย้งบางอย่างในตัวเอง ในความรู้สึกของตัวเอง สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณนะคะ ก็คิดว่าพอ พอได้เป็นอิสระต่อกัน เก้าถ้วยคือไพ่โสดใช่ไหมคะ พอเป็นอิสระกัน ต่างคนต่างโสด ต่างคนต่างแยกย้ายอะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูแบบอิสระดีนะคะ มันดูอิสระดี มันดูแบบ เนี่ย มันดูอิสระ มันดูแบบสบายสบาย สบายจนกระทั่งว่า เนี่ย เขามีความรู้สึกว่า คุณกับเขามันมีบางอย่างที่เชื่อมโยงกัน มันมีบางอย่างที่สื่อถึงกัน มันมีบางอย่างที่รู้สึกคล้ายๆกัน สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณอะ เขามองว่าคุณกับเขาอะ คือแบบ สื่อถึงกันได้อะนะคะ เนี่ยด้วยด้วยความที่มันออกมาอย่างนี้เนาะ เป็นพลังงานไพ่คู่นะคะ เขาคิดว่าสิ่งที่เขาคิดถึงคุณ คุณก็ต้องคิดถึงเขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งความห่าง ความไกล ความเป็นอิสระ เหมือนการได้ปลดปล่อยเนี่ย มันทำให้คุณและเขาคิดถึงกันมากขึ้น นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ เขาคิด อืม แล้วเขาคิดว่าถ้าเขาคิดถึงคุณ คุณก็ต้องคิดถึงเขา แน่ เขาคิดอย่างนี้เลยนะ เท่านี้เลย ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะ อ่ะ เรามาดูความรู้สึกกันดีกว่า คุณรู้สึกยังไงกับเขา ณ เวลานี้นะคะ Page of Wands Temperance ฉันเปลี่ยนไปแล้ว <laughs> เอ็นดู อันนี้สำหรับแม่หมอนะเวลานี้นะคะ เพจสวานมันเป็นเพจที่พลังงานตอนนี้คือปลดปล่อยความปรารถนา เท่านี้เลยนะคะไพ่ใบเนี้ยขึ้นมาในหัวแม่หมอแค่นี้เลยเรียกว่าปลดปล่อยความปรารถนาที่เคยมีให้เป็นอิสระ ความรู้สึกมันเหมือนมีกำแพงที่ขวางกั้น ถึงแม้บางทีก็ยังยึดมั่นอยู่ ยึดมั่นหมายถึงว่าก็ยังคิดถึงอยู่ ก็ยังนึกถึงอยู่ ตอนนี้อาจจะยังปล่อยไม่ได้ แต่คุณก็ได้สร้างกำแพงบางอย่างให้กับตัวเองแล้ว คุณรู้สึกว่ามันข้ามไม่ได้ละ มันไปไม่ได้ละ อืม เป็นความรู้สึกที่ถูกกางกั้นนะคะ จากตัวคุณเอง Temperance เปลี่ยนไปแล้วนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างในความรู้สึกคุณมันเปลี่ยนไปละ แม้ว่ามันจะเคยวนเวียน แต่มันก็เปลี่ยน เนี่ย เป็นอย่างนี้เลย บางครั้งบางทีก็ยังลืมไม่ได้หรอก มีไหลไปตามอารมณ์ไหลไปตามความรู้สึกนะคะ แต่มันเปลี่ยนไปแล้ว พลังงานคุณเปลี่ยนไปแล้ว แค่นั้นเอง คุณเองอะในบางจังหวะที่คุณยัง ยังจับ จับความต้องการ รู้สึกที่แบบยังหวงแหน ความรู้สึกที่เกี่ยวกับเขาอยู่ แต่คุณก็กั้นกำแพงให้ตัวเองไม่ข้ามเส้นของความต้องการไปนะคะ คือมันมีบางครั้งที่ปล่อยได้ บางครั้งก็ปล่อยวางไม่ได้ แต่คุณก็มีขอบเขตอะไรของคุณอยู่นะคะ คือมันเปลี่ยนไปแล้ว มันค่อยๆเปลี่ยนนะคะ ความรู้สึกคุณเนี่ยเนาะ แต่มันก็คือเปลี่ยนไปตามจังช่วงจังหวะเวลา บางทีลืมได้ ลืมไม่ได้ บางครั้งเข้มแข็ง บางทีอ่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ความรู้สึกคนที่มีเกี่ยวกับเขาคนนี้ เรามาดูความรู้สึกเขากันดีกว่า ว่ายังไง เอ้า หลุดมาเลย ที่มีต่อคุณ โอ้ ควีนดาบ เขาค่อนข้างจริงจังคิดมากนะคะ ควีนไม้ คนคนนี้เนี่ย ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ยมันเป็นความรู้สึก ที่ เห็นไหมคะมันมีทั้งความ ความปรารถนา และมีความรู้สึกที่เนี่ย เต็มไปด้วยเหตุผลที่เข้มข้น คือ เครียด คิด มากๆนะคะ คือคิดมากเลยแหละคือคิดเรื่องคุณคิดเยอะคิดแยะคือมันความรู้สึกที่ เต็มไปด้วยความคิดเต็มไปด้วยความเครียด บางครั้งหมดหมกมุ่นไม่รู้ว่าหมกมุ่นด้วยเรื่อง อะไรอันใดนะคะแต่เขาหมกมุ่นเรื่องคุณอยู่นะมันเป็นความรู้สึกที่ เป็นความรู้สึกที่มันเหมือนมีไฟเผาตัวเองอยู่นะคะ มันเป็นความรู้สึก ที่ร้อนๆเป็นความรู้สึกที่ มีทั้งความปรารถนาแต่ก็มีทั้งความ เอ่อแม่หมอชอบพูดคำว่าเกลี้ยกล่อมมันก็ไม่ถึงขั้นเกลี้ยกล่อมขนาดนั้นนะแต่มันเหมือนคนที่ได้ตัดสินใจ อะไรบางอย่างไปแล้วนะคะที่มันแบบ คือมันมีการตัดสินใจ อะไรบางอย่างด้วยอารมณ์ไปแล้วนะคะ และการตัดสินใจของเขาอะ มันทำให้ความรู้สึกเขามันแบบ มันเหมือนแบบ ร้อนรุ่มนะคะมันเป็นความรู้สึกที่ เอ่อแม่หมอจะใช้คำไหนดี อืม คือจะว่าเป็นความรู้สึกที่เหมือนคนตัดสินอะตัดสินใครสักคนไปอะด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วย ก็ไม่เชิงอคตินะคะแต่มันเหมือนแบบ เต็มไปด้วยหลักการเอาตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วก็เต็มไปด้วยความแบบ รุ่มร้อนอะคือตัดสินคนคนหนึ่ง ตัดสินเขาคนนั้นไปแล้วก็รู้สึกเจ็บเองเสียใจเองแล้วก็ฟุ้งซ่านเอง ประมาณเนี้ย นะคะมันเป็นความรู้สึกอย่างนั้น เนาะ เข้าใจ ใช่ไหมคะเข้าใจแหละ ที่แม่หมอพยายามอธิบายความรู้สึกของคนคนนี้ นะคะ อ่ะแล้วยังไง ความสัมพันธ์จะไปหน้ามาหลัง หรือมีทางที่จะกลับมาเจอมาดีกันไหม มาดูกัน แนวโน้มความสัมพันธ์ King of Pentacles อืม The Moon อืม แค่สี่ใบนี้ก็น่าจะเคลียร์อยู่ อ่า ไพ่โสด มันเหมือนกับ ติดกับ ความ ความนิ่งนะคะ มันเหมือน มันเหมือนนิ่งจนเกินไป อยู่กับตัวเองมากเกินไป ติดกับอีโก้อะไรบางอย่างของตัวเองมากเกินไปนะคะ คือ คิงเหรียญเนาะ ไม่ขยับเขยื้อนหรอก อยู่กับที่นั่นแหละ อืม มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์กับตัวเองมั้ง ซื่อสัตย์กับความต้องการของตัวเองอะ ซื่อสัตย์ยังไงเอ่ย ก็คือทนนะ ทนอยู่กับความเครียด ทนอยู่ได้ ทนอยู่กับ The Moon คืออยู่กับความอึนในอารมณ์นั่นแหละ ก็เลือกที่จะอยู่อย่างนั้นแหละ เลือกที่จะไม่พูดไม่จา เลือกที่จะอยู่กับความเครียด เลือกที่จะอยู่กับความนิ่ง สามใบนี้ ส่วนหกดาบ ปล่อยเวลานะคะ ให้มันเป็นไป แล้วแต่ แล้วแต่โชคชะตาจะพาไป จะพาไหลไปทางไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่ากัน สุดท้ายก็เนี่ย พอมันชิน ก็อยู่กับคน ก็อยู่คนเดียวได้ แถมมีความสุขด้วยนะคะ ไพ่ใบเนี้ย เป็นพลังงานแบบ อยู่คนเดียวได้ ถ้าคุณเป็นคนที่ โสดแล้วก็อยู่คนเดียว คุณจะเป็นคนที่มีความสุข แต่ถ้าเขา ก็โสดด้วย เขาเองก็จะมีความสุขกับความโสดของตัวเอง เช่นเดียวกันนะคะ เรียกว่า ยิ่งโสดนานเท่าไหร่ ยิ่งมีความสุขเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ก็จะประมาณนี้ เนาะ โอเค ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาตลอด หวังว่าจะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ใครที่มี คอมเมนต์อะไรนี่แม่หมออ่านทุกคอมเมนต์นะคะ และใครที่อยากจะตำหนิติเตือนอะไรเงี้ย ก็สามารถตำหนิได้เลย โดยไม่จำเป็นต้อง ขอโทษก่อนนะคะ ก็ตำหนิมาเลยนะคะ อะไรที่เป็นประโยชน์ แม่หมอ รับฟังได้หมดนะคะ คืออ่านแล้วก็ไม่ได้โกรธด้วย สังเกตว่าไม่ไม่เคยโกรธคนที่คอมเมนต์เข้ามาด่าหรือเข้ามา คอมเพลนอะไรเกี่ยวกับการพูดของแม่หมอเนี่ย คือได้หมดนะคะ เพราะนั่นก็คือ ทำให้ตัวแม่หมอเองได้ พัฒนาตัวเองมากขึ้นนะคะ ไม่เป็นไร คนเราไม่จำเป็นต้องชอบอะไรมันเหมือนกันก็ได้ ถ้ารู้สึกว่า อ่ะ เข้ามาแล้วอยากจะให้แม่หมอดีขึ้น เตือนได้นะคะ เป็นกัลยาณมิตรกันได้ ไม่ว่าเลยเนาะ โอเค ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาตลอด หวังว่าจะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ